ภาพที่ถูกแท็ก ณิชา ณัฏฐณิชา หั่นผมสั้นแล้ว ปรับลุคใหม่ในร่างเดิมที่สวยมาก ณิชา ณัฏฐณิชาลง IG Story กองเส้นผมหลายคนเห็นแล้วต่างสงสัยใช่ตัดผมใหม่แล้ว nicha คนใหม่มาแล้วใช่ไหม นางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชากระแสข่าวเรื่องราวความรักของเธอกับพระเอกนักร้อง tono ภากิน แฟนคลับยังคงจับตามองท่ามกลางกระแสข่าวการ return รัก ให้โอกาสกับฝ่ายชายแต่ทั้งหมด เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เพราะเธอยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆ ท่ามกลางกระแสข่าวมากมายและกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับรวมถึงครอบครัวของเธอส่งมาให้อย่างแน่น ๆ เลยทีเดียว และล่าสุดใน IG Story ของ nychha ที่เธอถูกแท็กจากรุ่นพี่นั้น ช่างแต่งหน้าช่างทำผม และในภาพคือผมที่ถูกตัดแล้วทำเอาหลายคนต่างสงสัยว่า nicha ตัดผมแล้ว ใช่หรือเปล่า พร้อมเปลี่ยนลุคใหม่เป็นคนใหม่แล้ว หรือไม่หรือภาพนี้เป็นเพียงการทำงานของเธอเท่านั้น แต่บอกเลยว่าคนสวยทำอะไรลุคไหนก็สวยเสมอ